แนนทัดดาวนึกแจ้งใกล้ได้ลงสนามเรียกความฟิตเร็วๆนี้ สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไปอัปเดตอาการทัดดาวนึกแจ้งนะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 นะครับซึ่งนะครับคาดว่าจะกลับมาลงสนามเร็วๆนี้นะครับในวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งได้รับอาการบาดเจ็บจากการแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 นะครับนัดที่สาวไทยแพ้ให้เบลเยียม 2-3 เซตทำให้ต้องเดินทางกลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลปิยเวชเพื่อส่งตัวเข้ารับการตรวจร่างกายอย่างละเอียดและรักษาอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งล่าสุดนะครับนายแพทย์ประวิทย์ เปรมธีรสมบูรณ์นะครับผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและศูนย์หุ่นยนต์บำบัดนะครับโรงพยาบาลปิยเวชได้ออกมาอัปเดตอาการรักษาและการฟื้นฟูของแนนทัดดาวนึกแจ้ง โดยระบุว่าได้มีการออกกำลังกายเพื่อความฟิตของร่างกายนะครับก็คือ การแอโรบิกนะครับวันละ1ชั่วโมง โดยการนะครับให้เดินลู่เดิน ต้านแรงโน้มถ่วงนะครับสลับกับเดินออกกำลังกายในน้ำซึ่งน้องแนนสามารถฝึกทำกายภาพและออกกำลังกายได้ตามเป้าที่แพทย์ ได้ทำการฟื้นฟูที่วางแผนไว้รักษาได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนของการสมานของกระดูกสันหลังที่หัก และช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่บาดเจ็บนะครับทางแพทย์ได้ใช้เทคโนโลยีออกซิเจนความดันสูงนะครับในการรักษารวมไปถึงการใช้เลเซอร์ความเข้มสูงที่บริเวณเอวด้านซ้ายนะครับโดยนักกายภาพบำบัดพร้อมด้วยการยืดกล้ามเนื้อนะครับหลังสะโพกซ้ายเพื่อลดการหดตัวของกล้ามเนื้อและนวดกระตุ้นการทำงานของหัวใจนะครับด้วยเครื่อง EECP นะครับเพื่อกระตุ้นการทำงานของหัวใจเพิ่มความฟิตให้กับร่างกายและลดอาการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อขาทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับการรักษาได้เข้าสู่สัปดาห์ที่ 5 แล้วและคาดว่าอีกไม่นานนะครับแนนทัดดาวจะพร้อมกลับมาเรียกความฟิตตามโปรแกรมที่ลงสนามอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้นะครับอันนี้ก็ เป็นการอัปเดตอาการล่าสุดของน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับ ก็ถือว่า น่าจะหายทันชิงแชมป์โลกอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ